95มาจากไหนอีกครับ
เนียงสิที่นี่บอก
เออแม่ 5599อันนี้995นี่
อืม
อันนี้ 995
กลับหน้ากลับหลัง
995
ได้มาจากไหนครับ995
ใจ
ฮะ
ครับวีเร็ว
ก็มาไม่รู้นอนฟันนะเนาะ
อ๋อเลขฝัน ฝันว่าไงถึงได้995 995
ไปเห็น
นักข่าวเดินเนี่ยเกสำอาด
เด็กน้อยไง
อ๋อฝันว่าเห็นเด็กน้อย
นั่นแหละ
เด็กน้อยว่าไงเขาบอก
ก็ตีว่า 9ไง
อ๋อเด็กเห็นว่าเด็กก็เป็น 9
เขาก็เป็นมา9ไล่มา9
แล้ว5มาจากไหนทีนี้
ก็ไม่เห็นเก็บได้เงิน5 บาทไง
เก็บได้เงิน 5 บาทอ๋อ
แล้วเก็บได้เงิน 5 บาท
ก็เลยซื้อ
9 9
95
ใช่
ตีเป็นเลข95
ใช่
อ๋อไหนได้ยังครับ แล้วชูขึ้นหน่อย ได้เลขอะไรนะ ชูตรงหน้า
841 995
ชูตรงหน้าอกอะครับ
ชูตรงนั้น
นี่ใช่ไหมอ๋อ995เลขสวยนะเนี่ย เนาะ995มาไหม รางวัลที่1รางวัลที่อะไร
เลขเกือบถึงอายุยายนั่นนี่นะ
เออ อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุยายที่เสียน่ะ 93 93 94
อายุยายอะอายุยายที่เสีย 93 93 94 95เลยเนาะโอเคครับผม
ก็เลยซื้อ95เลย
เดี๋ยวฝันว่าเด็กหน่อย ฝันถึงเด็กแล้วก็เก็บเงินได้5 บาท
ค่ะยาย
ตีเป็น
ตายังไม่เอ่ย
ยืมยาย
ยังไม่ได้จ่าย
95
ไม่ได้เอาเงินมาทิ้ง
มาซื้อลอตเตอรี่
หานู่นยืมตังค์
ยืมตังค์
เนี่ย มา
ยืม 100
มอสนะอะไรเนาะ โอเคนะครับ
ครับ
มา นาแล้วนะ
ยายขอให้ยายถูกรางวัล
โอเค ได้แล้ว
เอาเงินไหมเอาแม่เดี๋ยวทุกแน่